ในที่สุดพื้นที่ช่องอานม้าทั้งเนิน หกเจ็ดเจ็ด และเนิน ห้าร้อย ก็อยู่ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ของไทยอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่าวีรบุรุษนักรบกล้าทุกนาย รู้สึกยังไงบ้างครับที่เรามีส่วนในการได้พื้นแผ่นดินไทยกลับคืนมาเนี่ยครับ
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจมากเลย เกิดมาชีวิตสักครั้งหนึ่งนี่ลูกผู้ชายนะครับ ที่ได้เป็นทหารที่รับใช้ชาติอย่างนี้ เพราะว่าโอ้โหทั้งบ้านนี้ผมหมู่บ้านเนี้ยมีผมคนเดียวที่เคยได้ไปรบที่เป็นทหารแล้วตัวเองได้บาดเจ็บได้รบได้อะไร
ผม อยากให้ทุกคนนะครับตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต คุณค่าของอธิปไตยครับแล้วก็อยากให้รักแล้วก็สามัคคีกันให้มากทำไมถึงต้องตระหนักคุณค่าของชีวิต ถ้าเราคิดว่าปล่อยปล่อยทหารไป ไปรบแล้วก็สูญเสีย เป็นยังไงก็ได้ เราไม่ได้ไปทำเราก็ไม่ต่างอะไรกับเขมร ที่เขมรมันก็ไม่ได้สนใจว่าทหารเป็นไง แต่เราไม่ใช่เขมรนี่ครับเราต้องตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต คุณค่าของแผ่นดิน เพราะว่าเราจะพัฒนาอะไรมากมายแค่ไหนอะ เราไม่มีแผ่นดินไม่มีที่อยู่อะ หรือเรายอมให้ประเทศที่ด้อยกว่านั้น มันลุกลานมารังแก เรามีเกียรติเรามีศักดิ์ศรีนะครับ ผมเนี่ยอยู่ในช่องบกเจอเขมรจนไปทำที่ช่องอานม้า ผมไม่เคยมีความรู้สึกกลัวเขมรเลย ทางที่เห็นนะว่ามันใช้ปืน เจ็ดจุดหกสอง ใช้ อาร์ พี จี น้องทหารอาจจะรู้สึกกังวลเพราะอู้เขมรผู้หมวดครับทำไมกระสุนมันใหญ่จัง มันไม่ได้เขากลัวแต่เขาแค่ขาดความรู้ทำว่าทหารไทยใช้ ห้าจุดห้าหก อ่ะมันมีขนาดที่เบากว่า แล้วทั่วโลกนิยมใช้เพราะว่ามันมีระยะการปะทะกันที่เขาคิดว่ามันจะเกินไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กระสุนขนาด ที่ใหญ่ เกินไปใช่ไหมครับ เรื่องแบบนี้พอเราใช้ตระกูลปืนของเราเราก็ต้องมีความมั่นใจว่าของเราดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปกลัวเขมรเลย ผมไม่มีความคิดที่กลัวเขมรเลย แล้วก็ถ้าเราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต ผลประโยชน์ประเทศชาติ คิดถึงส่วนตัวให้น้อยลง เราจะทำให้สังคมเนี่ยมันน่าอยู่ เวลาที่มีเหตุการณ์รบมันก็ทำให้เราไปทำด้วยความภาคภูมิใจอ่ะ ใช่ไหมครับ แผ่นดินเรา ผมเนี่ยก็เหมือนเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งอ่ะ มีคนบอกว่าเนี่ยบรรพบุรุษเสียสละชีวิตมาสมัยเรียนมองว่ามันเป็นง่วง เรียนโรงเรียนในร้อยง่วงจะหลับ แต่พอวันเนี้ย วันหนึ่งลูกน้องผมคนที่สูญเสียเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นบรรพบุรุษที่ปกป้องแผ่นดินคนหนึ่ง ใจเขาต้องขนาดไหน เขาต้องเสียสละขนาดไหน เขาเป็นคนดีขนาดไหน เขายอมสละมาจากหมวดเป็นชุดนะสิบห้าคน แล้วพอไปถึงฐาน เขาก็ยังเต็มใจที่จะไปอ่ะ เขาเห็นพี่น้องเราเหยียบระเบิดมาเขายอมไม่ได้ เขาเห็นเขมรยิงปั๊มมาเขายอมไม่ได้ เขาเลยมีใจที่จะไปจะไปจะไป พอเขาไปสูญเสียเนี่ย เขาให้เราได้แผ่นดินเพิ่มขึ้นมา แต่รู้ไหมว่ามันมาด้วยคุณค่าชีวิตคนคนหนึ่ง ที่ยอมแลกมา หรือถ้าวันนั้นน่ะมันไม่ใช้โดรนเป็นพวกผมนะที่อาจจะสูญเสียมากกว่านี้ผมถึงบอกว่านี่แหละมันคือความหมายของคำว่าเสียสละกับการสูญเสียเพื่อปกป้องประเทศชาติจริงๆมันเป็นเรื่องที่ยากที่คนอื่นจะเข้าใจครับ อย่างผมถือว่าบุญมากๆครับเห็นผมเห็นคนบางคนเนี่ยเขาเสียขาเขาเสียอวัยวะมีหนักเลยที่ว่าเสียขาสองข้างเสียแขนเสียแขนข้างนึงตาบอดสองข้าง เขายังมีชีวิตอยู่อ่ะ ทั้งที่ ก่อนหน้านั้นอ่ะเขาเป็นคนที่ปกติเหมือนเรา ทหารเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้ววันหนึ่งเขาวิ่งไม่ได้เขาเตะบอลไม่ได้เขา ออกกำลังกายไม่ได้นั่นแหละคือคำว่าเสียสละ อย่าทำให้ คำว่าเสียสละของเขาอ่ะมันดูแบบ โดนบั่นทอน จาก จากอะไรก็ตามครับอยากให้การเสียสละของเขาเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด ครับเพราะว่ามันเอาเงินคนที่เข้าสนามรบจริงๆอ่ะผมถามได้เลยเอาเงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยกองเนี้ย กับเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดหรือปืนใหญ่ตกใส่อ่ะเลือกอะไรไม่มีใครเอาเงินหรอกครับผมเองนะไม่คิดเลยโหจะต้องมาเป็นคนดังจะต้องมาเป็นวีรบุรุษจะต้องมีอนุสาวรีย์ตัวเองไหมหรือจะต้องได้เงินเท่านั้นทุกคนอยาก ทำภารกิจสำเร็จแล้วก็กลับมาหาคนที่รักเสียใจก็คือลูกน้องที่ผมรักอ่ะผม รู้ว่ามันจะเสี่ยงอ่ะแต่เรายังพาเขาเข้าไปนะครับถึงแม้ว่าเขาจะสมัครใจก็ตามอ่ะเราต่อเป็นคนดี ลูกก็ยังเล็กกับน้องไอติมใช่ไหมครับเราสนิทกับผมมาอะไรเงี้ยแล้วผม หน่วยอ่ะไม่เห็นผมไม่ไม่ผมเห็นศพน้องเลยนะแต่ผมเห็นได้แค่เสื้อเกราะหมวกเหล็ก เป็นคำสั่งของผู้บัญชาผมก็เลยเลือกที่จะไม่เห็นดีกว่าขอจำแค่ สิ่งดีๆที่มีกับผมกับน้องครับคือผมเนี่ยรักน้องมากเอาอาบน้ำนอนด้วยกันกลางคืนฝนตกก็มาซ่อมไฟชีต ครับอาบน้ำอาบด้วยกันใช้สบู่ผมเงี้ยขนาดนอนบนทางน้ำเขายังหาผ้าใบมาปูให้บอกผมว่าจะนอนเปไหมจะยอมเดินกลับไปที่ฐานอ่ะเพื่อไปเอาเปอันเล็กอ่ะเสี่ยงอ่ะเพื่อมาให้ผมผูกเปข้างข้างน้ำอ่ะผมบอกว่าผมไม่นอนถ้าลูกน้องผมนอนบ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 นหินผมก็จะนอนบนหินถ้าหนาวก็อยู่ด้วยกันนะครับ พอสุดท้ายอ่ะเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญอ่ะแบบผมถามว่าใครมาใครอาสาใครอะไรเขาจะเป็นคนแรกที่แบบว่าผมไปครับผมไปจนอยู่ฐานแดนไกลเนี่ยปืนยิงข้ามหัวนะมืดฝนตกเนี่ย ตัวผมเองอ่ะร้อนรุ่มนะแบบว่าอยู่กลางฝนแต่ว่ามันร้อนไม่หมดอ่ะ ลูกน้องลูกน้องว่าผมเห็นลูกน้องอ่ะมีอาการประหม่า แบบจะอาเจียนจะแบบอ้วคือมันเป็นธรรมชาติของกลไกมนุษย์นะครับ แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะมาความกลัวทุกคนมีแต่ว่าความกล้ามันสูงกว่านะครับ แล้ว ผมถามเขาว่าคิดดีๆเพราะผมไม่อยากให้เขามาเลย สุดท้ายเขาก็มานะครับแล้วมาเป็นคนแรกๆด้วยแล้วเขาก็สูญเสีย
และทราบว่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานศพเขาด้วยใช่ไหมคะที่เห็นในรูปเนี่ยยังใส่ชุดโรงพยาบาลไปร่วมงานด้วยเลย
ใช่ครับใช่เพราะว่า ผมผมไปอ่ะตอนแรกก็พยายามที่จะใจแข็งนะครับใจแข็ง แล้วพอเพลงทหารพระราชาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็กั้นน้ำตาไม่อยู่เลยก็ร้องร้องไห้เพราะว่าเราน้องไอติมอ่ะยังไม่รู้เลยว่าคุณพ่อไปไหนนะครับแล้วก็ วันนั้นอ่ะผมก็เสียใจครับเสียใจที่ผมเสียคนดีๆไปนะครับเพราะเขาเป็นคนที่ดีมากจริงผมเนี่ยพูดกับเขาบ่อยมากนะว่า เขาเนี่ยผมไม่ได้เลือกคบคนว่าจบจากสถาบันไหนผมเลือกคบว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็บอกเขาว่าถึงแม้ว่าอย่าน้อยใจว่าไม่ได้จบโรงเรียนในสิบไม่ได้จบโรงเรียน โรงเรียนเราอะไรก็ตาม แต่เขาเป็นคนดีให้รักษาความดีไว้นะครับวันหนึ่งผมยังเคยแซวว่าวันหนึ่งผมโตเป็นฟอสามเป็นอะไรเงี้ย ผมจะให้น้องติดยศเลยเพราะว่าน้องมีลูกเล็กแล้วน้องก็อยากที่จะบรรจุเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรเงี้ยครับ แล้ว น้องอ่ะก็พูดกับผมเนี่ยผมมานั่งนึก ย้อนกลับไปนะครับ หลายๆคำพูดที่น้องพูดกับผมเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ คนที่พร้อมที่จะเสียสละเขาบอกผมว่าผู้หมวดจะทิ้งลูกทิ้งเมียผมไหมครับคือพอผมมานั่งมองย้อนไปคือเขา รักประเทศชาติรักส่วนรวมแล้วเขาตัดสินใจที่ทำเพื่อส่วนรวมจริงๆผมยังว่าเลยว่าเอ้ยอย่าพูดเป็นลางมากับผมเนี่ยจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ย มันให้กำลังใจกันนะผมต่อหมวดพลเนี้ยคุยกัน แล้ว ที่น่าเศร้าอ่ะตั้งแต่รับแผนมายี่สิบหกนะครับ ผมก็สั่งลูกน้องอ่ะปิดมือถือ คือไม่ให้พิมพ์แม้กระทั่งพิมพ์บอกว่าจะไปทำอะไรอ่ะเพราะกลัวเขมรเนี่ยจะดักรับได้เพราะมันเป็นพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ เพราะนั้นเนี่ยวันที่น้องโดนระเบิดเนี่ย คือน้องก็ไม่มีโอกาสเลยที่จะลาครอบครัว นั่นคือความเสียสละของเขา ครับผมเนี่ย ไปเห็นงานศพอ่ะเห็นมีคำพูดมากมายอ่ะที่จะพูดกับครอบครัว มันก็พูดไม่ได้มันก็พูดไม่ออกครับได้แค่ร้องไห้เสียใจถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายเดือนก็ยังรู้สึกเสียใจ ครับแต่ว่าผมก็ได้คิดว่า ผมภูมิใจนะที่ครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับเขา แล้วก็หลังจากนี้ชีวิตและราชการผมเนี่ย จะมีเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าผมต้องดูแลลูกน้องที่เหลือให้ดีเขาจากไปแค่ร่างกายครับแต่ว่าจิตวิญญาณอะไรของเขาเนี่ย ก็จะอยู่กับผมตลอดชีวิตที่ผมรับราชการครับ
เรามีโอกาสได้เจอน้องไอติมบ้างไหมคะช่วงนี้
ตอนนี้ผมอยากเจอมากครับแต่ว่าผมยังรักษาตัวอยู่ก็คือยังต้องไปโรงพยาบาลอยู่เป็นระยะระยะผมเลยยังไม่ได้กลับไปที่หน่วยแล้วก็ ผมเนี่ยวันนั้นครอบครัวของน้องไอติมมาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมาเยี่ยมผม แต่ว่าผมเนี่ยถามหาน้องไอติมเนี่ยน้องไอติมยังไม่เจอผมเลยตั้งใจว่าจะไปหาน้องหลังจากที่ผม จะกลับไปทำงานแล้วครับ
แล้วตอนนี้อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็แขนยังไม่มีแรงมากครับก็ยังต้องกายภาพแล้วก็ พยายามไปพบแพทย์ตามนัดครับเพราะว่าสะเก็ดอะไรเงี้ยมันออกไม่หมดมันก็เหลือเศษเล็กเศษน้อยคุณหมอบอกว่าถ้าผ่า มันก็รูลึกอะครับมันก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อไอ้ส่วนที่ผ่าไปแล้วเนี่ยบาดเจ็บอีก ก็อาศัยระยะเวลาแล้วก็ให้ขยันกายภาพไปครับไหล่ก็ยังติดยังอะไรผมก็ พยายามที่จะทำตัวเองให้ดีมากที่สุดเพราะว่าตั้งแต่นอนโรงพยาบาลมา สองสาม เดือนเนี่ยผมก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากนะครับผมก็ด้วยความเศร้าความเครียดด้วยยาด้วยอะไรเงี้ยผมก็กินนอนพักใจเต็มที่เลยครับแล้ววันหนึ่งที่ผมคิดว่า ร่างกายพร้อมแล้วใจพร้อมแล้วผมก็จะกลับไป ทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับ
สุดท้ายค่ะ ความรู้สึกรู้สึกภาคภูมิใจมากน้อยขนาดไหนคะกับสงครามในครั้งนี้
ผมเอาจริงๆนะครับถ้าตอบตามจริงผมรู้สึกภูมิใจมากนะผมไม่คิดว่า ตัวเองนะครับจะได้เข้าร่วมใน การสู้รบครั้งนี้นะครับคือ คุณพ่อผมก็คุณปู่ก็ ไปราชการสนามนะครับก็คือไปรบเวียดนาม คุณพ่อก็ได้ปราบผกคนะครับปราบคอมมิวนิสต์แล้วก็ได้ราชการสนามชายแดนกัมพูชาเหมือนกัน ก็มีเหรียญพิทักษ์เสรีชนเหรียญอะไรแบบนี้ครับ ผมเองอ่ะก็ไม่เคยบอกใครว่าบ้านเนี่ย คุณปู่คุณพ่อเป็นทหารแล้วเคยผ่านสนามมาหมดเลยนะครับคุณพ่อเคยเตือนผมก่อนผมจะลง ที่เลือกที่ลงพ่อบอกว่ายังไงผมมันหนีไม่พ้นหรอก เขาพูดกับผมแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นสายเลือดมันหนีไม่พ้นหรอก ขอแค่ว่า ให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็ ผมไปในฐานะที่แตกต่างก็คือคุณปู่เป็นในสิบคุณพ่อไปในตอนที่เขาเป็นพลทหารแต่วันนี้ผมไปในฐานะผู้หมวดนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะดูเป็นนายทหารใหม่ยังเล็กนะครับ ยังเล็กคือเป็นนายทหารผู้น้อยได้รับสัญญาบัตร แต่ไม่ว่าจะรับภารกิจอะไรมาโรงเรียนนายร้อยก็จะสอนว่าผมต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราฝึกมาพันวันอะหมื่นวันเพื่อที่เราจะใช้จริงวันเดียวไม่ว่าผมจะชั้นยศอะไรอะ มันวันนั้นมันต้องทำให้ได้อะแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของการเรียนมันไม่ใช่เรื่องของการฝึกอันนี้คือชีวิตจริงผมจะต้องรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีที่ผมรู้ ที่ผมสั่งสมมางัดออกมาใช้นะครับผมเลยได้ตกผลึกใจความสำคัญของของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเยอะมากๆอย่างเช่นคำว่าเสียสละเนี่ยมีค่ามากกว่าคำว่าหน้าที่คืออะไรบางคนบอกว่าไปรบเนี่ยคือหน้าที่แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่นะครับมันแค่ส่วนหนึ่งเพราะหน้าที่เนี่ยเราจะทำไม่ทำก็ได้เราเดินกลับได้แต่ถ้าคำว่าเสียสละคือมันเกินคำว่าหน้าที่ไปแล้วนะครับ ผมก็เลย รู้ว่าคำว่าเสียสละมีค่ามากกว่าหน้าที่ทำไมต้องรักลูกน้องเหมือนชีวิตตัวเราเองเพราะเรารู้แล้วว่าในสนามรบ มันมีลูกน้องมีเพื่อนร่วมทางมันอุ่นใจเราอยากให้เขาอยู่กับเราเราก็ต้องรักเขาดูแลเขาเขาก็ดูแลเราเราก็อยู่ด้วยกันไม่มีชั้นยศไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เราตายเขาตายเราทั้งหมดรวมกันเป็นฝ่ายตรงข้ามของเขมรเราคือทีมเดียวกันนะครับจะแบบเอ้ยมึงต้องดูแลผู้หมวดมึงต้องป้องกันไม่ถ้าเขารักเราเขาจะดูแลเราเองเหมือนที่น้องต่อผมต่อพงทำให้ผมนะครับ แล้วก็เหตุการณ์สู้รบครั้งนี้มันสอนอะไรในชีวิตผมค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าพอผมปฏิบัติหน้าที่เสร็จเนี่ยช่วงที่ผมนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลเนี่ย ผมได้มีโอกาสเจอผู้บังคับบัญชาเยอะมากนะครับแล้วก็เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทหารที่ ปฏิบัติหน้าที่แล้วสูญเสียอวัยวะสูญเสีย แบบสภาพจิตใจหรือว่า สูญเสียคนที่รักผมได้เห็นอะไรเยอะมากแล้วก็รวบรวมทุกอย่างมาเป็นประสบการณ์บทเรียนทั้งเรื่องที่ดีเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็รู้ว่าในอนาคตที่โตไปอ่ะเราจะต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่า เราเห็นแล้วว่าอยู่ๆเนี่ยการรบที่ใครๆคิดว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้น แล้วมันก็มีปัจจัยที่เพิ่มเติมเข้ามามากมายวันนี้ผมได้เดินไปโรงพยาบาลพระมงกุฎอ่ะผมผ่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ มันเป็นความทางที่เมื่อก่อนเนี่ยผมผ่านมาตลอดเลยนะ ผมก็ไม่รู้สึกอะไรก็แค่คิดว่าเออก็เป็น อนุสาวรีย์แต่วันนี้พอเราเป็นคนที่ ไปปฏิบัติหน้าที่มาสูญเสียลูกน้องมา เห็น เห็นการสูญเสียขาของเพื่อนพี่น้องร่วมอาชีพ ผ่านอนุสาวรีย์ครั้งเนี้ย ผมอะร้องไห้ เพราะผมรู้ว่าเนี่ยแหละ กว่าเราจะมีแผ่นดินมามันแลกมาด้วยการสูญเสีย แบบนี้เสียเลือดเสียเนื้อจริงๆนะครับ แล้ววันหนึ่งลูกน้องผมหรือคนที่เขาสูญเสียวันนี้เขาจะกลายเป็นบรรพบุรุษเป็นวีรบุรุษนะครับ ผมเลย สอนผมว่าต้องต้องมีความรักในเพื่อนร่วมอาชีพต้องรักในแผ่นดินต้องรักในส่วนรวมต้องรักในอุดมการณ์เพราะ ทหารเนี่ยถ้า ความเก่งกับความกล้าเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าความกล้าเนี่ยมันสำคัญกว่าความเก่ง จะเก่งแค่ไหนแต่ไม่กล้ารบไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอุดมการณ์มันจะทำให้เกิดความกล้าการฝึกมันก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นเกิดความกล้าแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดการรบทั้งหมดนะครับมันทำให้ผมตระหนักว่าการสูญเสียการ สูญเสียไม่ว่าจะเป็นอวัยวะหรือร่างกายมันเจ็บปวด มันแลกมาด้วยเลือดเนื้อของ พี่ๆน้องเราเพราะเราเติบโตไปเราจะต้อง เป็นคนดีแล้วก็ ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ มันมีคุณค่ากับตัวผมมากที่สุดมันจะไม่ว่าจะแผ่นดินจะได้มามากได้มาน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเก็บเกี่ยวมาได้ มันมีคุณค่ามากๆมากกว่าตำราหรือบทเรียนครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณคุณหนุ่มแล้วก็พี่แพรทีมงานนะครับที่ได้ให้โอกาสมาสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าตอนนี้ตั้งแต่ทำงานทำอะไรมาเนี่ย ผมไม่โซเชียลนะครับแล้วก็คิดว่าทำงานก้มหน้าตาทำอย่างเดียว แต่วันนี้ผมเห็นแล้วว่า ผมเนี่ยสูญเสียลูกน้องคนดีๆไปนะครับผมอยากให้มัน เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้จบไปแค่วันที่ยี่สิบแปดผมอยากให้เรื่องราวต่างๆบทเรียนข้อคิด นะครับหรือว่าสิ่งต่างๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ย มันมาถ่ายทอดแล้วก็เกิดขึ้นปลูกฝังให้ทุกคนมีอุดมการณ์นะครับ แล้วก็คิดถึงส่วนรวมคิดถึงประเทศชาติเหนือสิ่งอื่นใดนะครับมันบทเรียนจากการรบเนี่ยมันได้เยอะมาก เราต้องตระหนักแล้วนะว่าเห็นไหมครับว่าเขมรเนี่ยประเทศที่เล็กกว่าด้อยกว่าทำไมกล้าที่จะมีปัญหากับเรากล้าที่จะรังแกเราลุกล้ำเราเอาเปรียบเราเห็นไหมว่าเขาพยายามขนาดไหนที่จะเอาแผ่นดินอะอยู่ที่ต่ำกว่าทำกระเช้าขึ้นมา เพื่อที่จะมา ยึดพื้นที่เอาเปรียบเราอะแล้วเราที่เรามีพื้นที่อยู่แล้วทำไมเราไม่รักษาเราก็ต้องรักษามันนะครับ แล้วก็การชนะอะไรเงี้ยการรบอะมันไม่ใช่แค่การที่ทหารไปยิงกันนะครับมันต้องปฏิบัติเรื่องอื่นควบคู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการข่าวนะครับการทหารระดับรัฐบาลเพราะทหารรบไปสุดท้ายอ่ะมันจะจบที่เจรจาจะเจรจาเราจะได้เปรียบเสียเปรียบมากน้อยแค่ไหนอ่ะมันอยู่ที่ระดับที่สูงกว่าไม่งั้นเนี่ยคนที่สูญเสียไปอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกเสียใจ นะครับเขาจะรู้สึกเศร้าใจที่ที่รบไปสูญเสียอะไรไป แล้วผลลัพธ์มันเท่าเดิมหรือแย่ลงกว่าเดิมซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบในปัจจุบันหรอกในอนาคตอ่ะมันจะต้องอาจจะต้องเกิดการสู้รบขึ้นอีก สิ่งหนึ่งที่ผมกับผู้น้อยหวังในการปฏิบัติหน้าที่มากที่สุดเลยคือหลังจากผ่านการรบครั้งล่าสุดมาเนี่ยอยากให้มันจบ แต่ มันไม่จบ มันอาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต แล้วมันจะมีรายละเอียดที่เยอะมากๆเช่นยุทโธปกรณ์ที่มันพัฒนามากขึ้นเขมรใน สิบถึงสิบห้า ปีอาจจะมีเครื่องบินนะครับแล้วมันจะสูญเสียมากกว่าเดิมไหมใช่ไหมครับถ้ายังยังไงผมคิดว่าทำไมที่ผมยังคิดว่ามันจะมีการรบขึ้นอีกเพราะเรามีปัญหาอยู่แค่สองอย่างคือพื้นที่กับคน หลักๆเลยคือคน เอาพูดง่ายๆคือสันดานเขมรน่ะมันจะเอาเปรียบมันจะเอาอธิปไตยเรามันจะเอา พื้นที่เรามันจะ ทำทุกอย่างที่มันได้ผลประโยชน์เพราะนั้นทหารจะต้องทหารรวมถึงพี่น้องประชาชนน่ะควรจะศึกษาประวัติศาสตร์มีอุดมการณ์ในการรักส่วนรวม นะครับแล้วก็อย่าทะเลาะกันนะแล้วก็ในเรื่องของการฝึกศึกษาอะไรของทหารเนี่ยจะต้องมาปรับใหม่ ให้มีความจริงจังแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วคนที่ไปสูญเสียคนที่ไปรบอะคิดยังไงขนาดผมเองผมยังคิดว่าดีนะครับว่าที่วันนั้นอะ ผมยังมีโอกาสได้มีชีวิตรอดนะครับแต่ผมรอดแล้วอนาคตผมก็จะต้องเอาครับผมจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกน้องผมเนี่ย ที่สูญเสียไปเกิด คุณค่ามากที่สุดนะครับ โดยการที่จะ สร้างอุดมการณ์ให้เกิดขึ้นทั้งระดับเดียวกันกับรุ่นน้อง กับกำลังพลที่ผมจะเติบโตไปจะดูแลกันเพื่อที่จะทำให้กองทัพมันเข้มแข็ง เราก็ตระหนักให้ได้มากเรื่องของเทคโนโลยีครับเพราะว่า ยุทโธปกรณ์อะไรเงี้ยมันพัฒนาไปตามยุคตามสมัย แต่ความเปราะบางของร่างกายมันเหมือนเดิมโดนมาปุ๊บเนี่ยมันมันไม่เหมือนหนังเลยที่เราจะแบบไปยิงสู้อะครับมันชาไปหมดมันเสียเลือดมันตาลายมันโอ้โหมันไม่เหมือนหนังเลยครับ แล้วอย่างในการฝึกเนี้ยพลเปเราอาจจะหาได้ครบสี่คน แต่เหตุการณ์จริงอ่ะเราจะหาคนกล้าเนี่ยขึ้นมาหามเราครบสี่คนหรือเปล่าก็เป็นโจทย์เพราะนั้นในวันที่ประเทศชาติเรากับอนาคตมันเดินไปข้างหน้าความกล้าหาญของตัวคนก็น้อยลงเพราะเรามีความเป็นตัวเองเทคโนโลยีก็พัฒนามากขึ้นการสนใจต่อส่วนรวมมันก็น้อยลง ผมจะบอกทั้งหมดเลยก็คือว่า เราอย่าเอาแต่ทำการรบนะ ทหารก็เสริมความมั่นคงตามชายแดนไป แต่เราต้องเสริมความมั่นคงทางทัศนคติด้วย ต่อส่วนรวมว่าเราจะทำคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมยังไง เราคิดถึงประเทศชาติยังไง เราจะทำให้คนส่วนใหญ่รักและเป็นอันหนึ่งเดียวกันยังไง ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งฝ่าย พอเราทำทั้งหมดอย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย ต่อไปถ้ามีการรบอีกเราจะสูญเสียน้อย สูญเสียน้อย ยึดพื้นที่ได้ ยึดพื้นที่ได้แล้ว คนในชาติก็จะไม่ทำให้มันเสียไป การสูญเสียก็จะไม่สูญเสียเปล่านะครับ